สวัสดีครับผมเซลแบ็กนะครับที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุตังปักมุกดาหารครับวันนี้ผมจะพาลูกค้ามารีวิวนะครับรถ Isuzu นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของเราครับชื่อรุ่นว่า GXZ Euro 5 Max นะครับสำหรับสเปคมาตรฐานของรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ผ่านมาตรฐาน Euro 5 เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ Isuzu เรานะครับเลือกใช้ระบบบำบัดไอเสียแบบ DOC นะครับ Diesel Oxidation Catalyst นะครับระบบนี้นะครับจะเป็นระบบเร่งปฏิกิริยาในไอเสียนะครับเมื่อไอเสียไหลผ่านตัวกรองเรานะครับมลพิษจะถูกจับนะครับโดยอัตโนมัตินะครับโดยจับไอเสียทั้งหมด 4 ตัวนะครับประกอบไปด้วย PM CO HC NOx นะครับครับสำหรับข้อดีของการที่รถเราไม่ต้องเติมน้ำยา AdBlue หรือน้ำยาบำบัดไอเสียนะครับก็คือเราสามารถลดต้นทุนในการขนส่งสินค้าได้นะครับความสะดวกสบายในการใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับแล้วก็การดูแลรักษาก็ง่ายนะครับถ้าลูกค้าเติมในส่วนของตัวน้ำยาบำบัดไอเสีย AdBlue นะครับที่คนขับก็ต้องหมั่นคอยตรวจเช็คในการดูระดับของน้ำยาบำบัดไอเสียว่ามีอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้น้ำยาไอเสียขาดนะครับประสิทธิภาพในการใช้งานรถ 100% นะครับจะหายไป 60% เลยนะครับครับสำหรับจุดสังเกตสำหรับตัว GXZ Euro 5 Max ของเรานะครับให้ลูกค้าสังเกตทางมุมด้านซ้ายนะครับใต้ข้างๆกับกระจกนะครับจะบ่งบอกเป็น GXZ Euro 5 Max ครับไฮไลท์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือท่อไอเสียครับเรามีการครอบสแตนเลสให้สวยโดดเด่นสำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับสเปคเครื่องยนต์เรานะครับใช้รหัส 6UZ1 5cc นะครับ ตัวกระบอกสูบนะครับยังให้กระบอกสูบที่เท่าเดิมนะครับ 9,839 cc นะครับเรามีการออกแบบหัวลูกสูบใหม่นะครับแล้วก็เรามีการเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ให้กับลูกค้าด้วยมาดูที่สเปคในส่วนของตัวแรงม้านะครับแรงม้าเรานะครับ349 แรงม้าที่ 2,000 รอบนะครับในส่วนตัวสำคัญเลยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัวแรงบิดนะครับแรงบิดเรายังให้แรงบิดสูงเท่าเดิมนะครับ 1,422 นิวตันเมตรที่รอบเครื่อง 1,400 นะครับถือว่าเป็นรอบเครื่องที่เหมาะสมมากนะครับในส่วนของตัวเทอร์โบนะครับปกติในรุ่นยูโร3เราใช้เทอร์โบแบบลมนะครับในรุ่นใหม่เราใช้เป็น VGS เทอร์โบแบบไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัว EGR Cooler เข้ามานะครับเพื่อให้ลดอุณหภูมิของน้ำมันที่จะเข้าไปเผาไหม้ครับในส่วนของสมรรถนะความเร็วบนทางราบนะครับ GXZ Euro 5 Max เรายังสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 109 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับครับในส่วนของเกียร์นะครับเรายังใช้เป็นเกียร์ ZF เหมือนเดิมนะครับใช้รหัส ZF1310TO นะครับจุดเด่นเลยของเกียร์รุ่นนี้ก็คือเป็นเกียร์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับว่าเกียร์สุดท้ายนะครับเป็นเกียร์ overdrive เกียร์1ถึงเกียร์8เป็นเกียร์ synchromesh ช่วยให้เราเข้าเกียร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับส่วนของถังน้ำมันนะครับปกติมาตรฐานเลยรถเราจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับความจุอยู่ที่370 ลิตรนะครับเนื่องจากรถคันนี้เรามีการเสริมเพลาตัวนี้ นะครับแบบถุงลมยกได้นะครับเราจำเป็นจะต้องย้ายถังน้ำมันขึ้นมาอยู่ทางด้านบนนะครับก็วางเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับครับสำหรับระบบเบรกนะครับสำหรับ GXZ Euro 5 Max เราใช้ระบบเบรกแบบลมล้วนนะครับ Full Air Brake ข้อดีเลยนะครับของเบรกรุ่นนี้ก็คือระบบเบรกเราแยกวงจรอิสระหน้าหลังนะครับเบรกหน้ารั่วเบรกหลังยังสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วยังสามารถดูแลรักษาได้ง่ายนะครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับประสิทธิภาพในการเบรกดีมากครับสำหรับรถรุ่นนี้ แล้วก็ถังลมนะครับถังลมเราให้เป็นถังอลูมิเนียมมา 5 ถังนะครับ จุดเด่นเลยคืออลูมิเนียมน้ำหนักเบาไม่เป็นสนิมครับ และก็มีอุปกรณ์ดักจับความชื้นในระบบเบรกให้ลูกค้าด้วยนะครับครับอุปกรณ์ดักจับความชื้นนะครับหรือที่เรียกกันว่า Air Dryer นะครับเมื่อระบบเบรกนะครับมีน้ำเข้าไปในระบบนะครับอุปกรณ์ดักจับความชื้นก็จะดักจับน้ำออกมานะครับเพื่อที่จะช่วยให้ระบบเบรกเราสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับในส่วนของกระทะล้อและก็ยางนะครับกระทะเราให้เป็น10น็อตล้อนะครับซึ่งเป็นมาตรฐานสากลเหมาะสำหรับการจัดเก็บอุปกรณ์อะไรต่างๆเปลี่ยนได้ง่ายนะครับแล้วก็ยางนะครับเราให้เป็นยาง Bridgestone R157 นะครับขนาด 11R 22.5 นะครับเป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในนะครับซึ่งผมบอกไปแล้วในส่วนของยางรุ่นนี้เหมาะสำหรับการวิ่งหลังถนนนะครับบังคับเลี้ยวได้ง่ายนะครับปลอดภัยแล้วก็ในส่วนของเรื่องการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับครับสำหรับลักษณะรถของรถมาตรฐานของรถ10ล้อหัวลากเราคันนี้นะครับถ้าทางเทคนิคของเราก็คือรถคันนี้จะเป็นรถ10ล้อ2เพลานะครับซึ่งสามารถขับเคลื่อนได้2เพลาท้ายนะครับในเมื่อเราไปจดทะเบียนนะครับรถ10ล้อหัวลากคันนี้นะครับจดมาตรฐานจะเป็นรถ3เพลา6ล้อยาง10เส้นนะครับแล้วก็ลากหาง2เพลานะครับน้ำหนักรวมของรถคันนี้นะครับ GCW จะอยู่ที่45 ตันแต่รถคันนี้มีสเปคพิเศษเนื่องจากลูกค้าสั่งเป็นสเปคพิเศษก็คือเสริมเพลาหน้าสำหรับการเสริมเพลาหน้านะครับเราเสริมเพลาแบบถุงลมยกได้นะครับซึ่ง เราสามารถยกสูงจากพื้นดินได้อยู่ที่ 7-10 เซนรถคันนี้จะได้น้ำหนักรถรวมน้ำหนัก ลากจูงนะครับอยู่ที่ 50 ตันนะครับและก็เมื่อน้ำหนักสินค้าที่เราจะไปบรรทุกนะครับหินทรายเราจะได้น้ำหนักสินค้าอยู่ที่ประมาณ 33 ตันบวกครับสำหรับเฟืองท้ายนะครับตัว GXZ Euro 5 Max นะครับตอนนี้เรามีให้ลูกค้าเลือก 1 เฟืองท้ายนะครับเป็นเฟืองท้ายที่ตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าหลังถนนนะครับเขาใช้เฟืองอยู่ที่ 941 นะครับ 4.555 นะครับแล้วก็รถคันนี้ เมื่อท่านเข้าไปใช้งานติดหล่มนะครับเรามี diff lock ให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับจานลากพ่วงเราใช้ยี่ห้อแมกนัมนะครับซึ่งสามารถปรับทิศทางได้ 4 ทิศทางนะครับช่วยให้การบรรทุกสินค้าเกิดการสมดุลมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถปรับระดับด้านหน้าด้านหลังได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ไปใช้บรรทุกตู้ 45 ฟุตนะครับครับสำหรับในส่วนของสเปคหางนะครับเราเรียกรถรุ่นนี้ว่ารถกึ่งพ่วง 2 เพลายกเทท้ายนะครับรถคันนี้มีสเปคความกว้างอยู่ที่ 2.38 นะครับแล้วก็ความยาวอยู่ที่ 7 เมตร ความสูงอยู่ที่1.50 เมตรนะครับคอกรั้ว 4 เส้น พร้อมตะแกรงลงสีนะครับลูกค้านิยมไปต่อวิ่งหินทรายครับสำหรับสเปคหางตัวนี้นะครับสามารถบรรทุกหินทรายได้ 33 ตันบวกครับ ครับสำหรับระบบยกหัวเก๋งของ GXZ Euro 5 Max ของเรานะครับเราใช้แบบไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับในกรณีที่ไฟฟ้าไม่มีนะครับแบตเตอรี่หมดเราก็ยังสามารถใช้เป็นแบบเมนวลธรรมดาได้โดยใช้เป็นคันโยกนะครับโยกได้นะครับเรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างสะดวกสบายครับ ครับสำหรับชุดไฟหน้านะครับของ Isuzu รุ่นนี้เราให้เป็น LED Tech นะครับครับสามารถปรับระดับได้สูงต่ำถึง 5 ระดับนะครับในการปรับระดับได้ก็ช่วยให้ เราขับรถนะครับเมื่อรถเราบรรทุกสินค้าหนักนะครับทำให้หน้ารถเรามันเชิดเราสามารถปรับระดับลดลงได้ก็จะช่วย ไม่รบกวนทัศนวิสัยในการขับขี่ของเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าเราให้เป็นโครเมียมครับในส่วนของห้องโดยสารที่ออกแบบมากว้างสะดวกสบายนะครับด้านหลังยังเป็นเหมือนกับ ที่พักผ่อนของพี่คนขับเลยนะครับแล้วก็เราจะมีโครงสร้างตัวด้านบนที่เป็นรางสำหรับติดผ้าม่านได้ด้วยนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีสัมภาระสิ่งของเยอะนะครับแล้วก็จอดในที่ปลอดภัยแล้วอยากจะพักผ่อนนะครับก็คือสามารถนอนได้ด้วยนะครับพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งคนขับแบบถุงลมสามารถปรับได้ 6 ทิศทางนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้ 4 ทิศทางพร้อม ถุงลมนิรภัยนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารนะครับเป็นไฟ LED ขนาดใหญ่ที่ชาร์จไฟนะครับเป็นแบบ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์แล้วเครื่องเสียงนะครับแบบใหม่นะครับ วิทยุ MP3 USB นะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยครับสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเราเพิ่ม multifunction display เข้ามานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับก็จะมีการบอกสถานะของแบตเตอรี่นะครับสถานะของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่เป็นลิตรต่อ100กิโลและก็สถานะการเข้าเช็คศูนย์บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเช็คทุก 20,000 กิโลแล้วก็น้ำมันเกียร์ 240,000 นะครับยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับและฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายครับครับสำหรับคูปองในการเข้าเช็คระยะนะครับรถ บรรทุก Isuzu GXZ Euro 5 เรานะครับรับประกันให้ลูกค้า 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับพร้อมคูปองฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ในการเข้าตรวจเช็คเป็นอิเล็กทรอนิกส์ในแต่ละศูนย์นะครับมูลค่าสูงสุด 44,000 บาทนะครับและช่วงนี้นะครับเราส่งเสริมการขายสำหรับตัว Euro 5 เรานะครับลูกค้าที่ซื้อนะครับก็จะได้คูปองในส่วนของส่วนลดศูนย์บริการมูลค่า 30,000 บาทเลยครับครับลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง ทีมงานรถบรรทุกอีซูซุตังปักอุบลกรุ๊ปนะครับทั้ง 11 สาขา หรือทักมาที่เพจนี้ได้เลยครับครับสำหรับคลิปนี้ซิลแบ็กขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ